ต่อไปนะคะจะเป็นการหาปริมาตรของรูปทรงตันนะคะด้วยอีกวิธีหนึ่ง อันนี้เราเรียกว่าเป็นวิธีแบบชั้นทรงกระบอกนะคะ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า shell method นะคะ ก็คือมันจะมีการ เวลาที่เราตัดชิ้นเนี่ย เราจะไม่ได้ตัดชิ้นออกมาเป็นลักษณะเหมือนกับจานอีกแล้วนะคะ แต่เราจะจัดจะตัดชิ้นออกมาแล้วก็คือลอกออกมา มันจะมีลักษณะเหมือนกับ ยำโล ก็คือลอกออกมาเป็นม้วนๆนะคะ มันก็จะเป็นรูปเหมือนสี่เหลี่ยมผืนผ้า เพราะนั้นเขาก็เลยเรียกออกมานะคะว่าเป็นชั้นทรงกระบอกหรือว่าเป็นเชล ทีนี้วิธีการเราจะทำยังไงบ้างก็มาพิจารณากันก่อนนะคะ อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับลักษณะของพื้นที่ที่เราได้มานะคะ เพราะฉะนั้นในรูปแบบที่หนึ่งเนี่ยเราจะได้ว่าถ้า f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วง ab กำหนดให้มันเป็น fx นะคะ โดยที่ f ที่ x ในที่นี้เนี่ยมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นเราจะได้พื้นที่ระหว่างเส้นโค้งเนี่ยจะเป็นพื้นที่ระหว่าง y เท่ากับ fx กับแกน x เมื่อ x มีค่าอยู่ระหว่าง a กับ b นะคะ ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้ ทีนี้โดยธรรมชาติของพื้นที่ในลักษณะแบบนี้เนี่ยสิ่งที่เราได้มาก็คือนะคะ เราจะสร้างสี่เหลี่ยมผืนผ้า ในแนวตั้ง มันก็คือจะดีที่สุด เพราะว่าถ้าเป็นแนวนอนเนี่ยมันจะได้หลายด้านนะคะ เพราะฉะนั้นพอมันเป็นแบบนี้เสร็จเชลจะเป็นแบบไหน ถ้ามันเป็นแบบดิสที่เคยเรียนมาก็คือมันจะตั้งฉากกับแกนหมุน เพราะฉะนั้นแปลว่าเราจะหมุนรอบแกน x แต่อันเนี้ยจะไม่หมุนรอบแกน x นะคะ เราจะหมุนรอบแกน y แทน ทำให้สี่เหลี่ยมผืนผ้าที่เราสร้างขึ้นมา มันขนานกับแกนหมุนนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ก็บอกว่า พอเรานำพื้นที่ตรงนี้เนี่ยหมุนรอบแกน y มันก็เลยทำให้นะคะ รูปทรงตรงนี้ เมื่อกี้นี้เราสร้างออกมาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ อ่ะ อันนี้เนาะ จะขนานกับแกนหมุน เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อเราหมุนรอบแกน y จะเห็นว่าเนื่องจากว่าพื้นที่ตรงส่วนนี้มันสามารถที่จะ ชิดหรือไม่ชิดก็ได้นะคะ เพราะนั้นมันก็จะมีโอกาสเกิดออกมาเป็นรูปกลวงนะคะ รูปมันอาจจะไม่เต็มขึ้นมาก็ได้ ทีนี้แล้วเราจะทำตัวนี้ได้ยังไง เขาบอกว่าวิธีการนะคะ ก็คือให้ ตัดนะคะ ตัดรูปทรงให้ขนานกับแกนหมุน ก็คือตามแนวแกน ตามแนวสี่เหลี่ยมผืนผ้าตัวนี้แหละ เราก็คลี่ออกมานะคะ เป็นแผ่นยาวแบบนี้ ก็คือผ่าออกมาแบบนี้นะคะ เราคลี่ออกมา เพราะฉะนั้นความยาวของด้านบนเนี่ย มันก็คือความยาวของวงกลม เพราะฉะนั้นก็จะเท่ากับ สอง พาย r คูณด้วยความสูงก็คือ h นั่นเองนะคะ เราก็เลยได้ตัวค่า เดลต้า v ของเราเนี่ย ก็จะได้เท่ากับ สอง พาย rh เดลต้า x แต่ปัญหาก็คือ r ของเราเน่ะเป็นเท่าไหร่นะคะ เพราะนั้นเรามาดูกันว่า r จะเป็นเท่าไหร่ r คือระยะจากแกนหมุนนะคะ จนกระทั่งถึงจุดที่เราสนใจ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ย r คือระยะนี้ นี่คือ R นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า R ของเรานะคะ ถ้ามันหมุนรอบแกน y R ของเราจะเท่ากับ x ในขณะที่ h ของเรานะคะ h ของเราคืออะไร h ของเราในที่นี้ก็คือความสูงของสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นความสูงของสี่เหลี่ยมผืนผ้าสูงเท่ากับเท่าไหร่ สูงเท่ากับ y ค่ะ แต่ y ของเราเนี่ยนะคะ ก็คือ y ไหน y คือเส้นโค้งนี้เป็นค่า y เท่ากับ fx เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้นะคะ ไปแทนค่าใน delta v เพราะฉะนั้นจากการที่นะคะ หนึ่งชิ้นได้เท่ากับเท่านี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาทั้งหมด n ชิ้นมารวมกัน มันก็จะอยู่ในรูปของ summation นะคะ summation ตั้งแต่ i เท่ากับ หนึ่ง ถึง n นะคะ เพราะฉะนั้นแทนค่า r และ h ค่ะ เราก็จะได้ r เท่ากับ x นะคะ h เท่ากับ fx และเมื่อ n เข้าใกล้ เดลต้า x เข้าใกล้ ศูนย์ n ก็จะเข้าใกล้ infinity ดังนั้นค่า v ของเรานะคะ ก็จะเท่ากับ สอง พาย นะคะ x fx dx ทีนี้เนื่องจากว่าค่า r กับค่า h เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนไปได้ เพราะฉะนั้นจริงๆก็คือถ้าเราจะท่องง่ายๆนะคะ ตัวนี้เราจะได้ v เท่ากับ สอง พาย integrate rh dx อย่างนี้จะง่ายกว่านะคะ ง่ายกว่าเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องมายึดว่า r จะต้องเท่ากับ x เสมอไปไหม h จะต้องเท่ากับ fx เสมอไปไหม เพราะว่าตัวแกนหมุนเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนได้นะคะ ทีนี้เราไปดูรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งมีลักษณะคล้ายกันเพียงแต่ว่าคราวนี้เนี่ยจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างสองเส้นนะคะ เมื่อกี้นี้เป็นเส้นสองเส้นเหมือนกัน แต่ว่ามันยึดกับแกน x นะคะ แต่คราวนี้จะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างเส้นกับเส้น เพราะนั้นไปดูรูปแบบที่สองกันนะคะ รูปแบบที่สองเนี่ยนะคะจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่าง fx และ gx นะคะ ดังนั้นพื้นที่จะเป็นพื้นที่ระหว่างเส้นโค้งสองเส้นด้วยกันค่ะ จะได้ว่านะคะเส้นข้างบนจะเป็นค่าของ fx เส้นข้างล่างคือเส้นนี้นะคะของ y เท่ากับ gx ถูกกำกับด้วยพื้นที่นะคะ x มีค่าอยู่ระหว่าง a กับ b ค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือขอบ a นะคะ ตัวนี้คือขอบ b เพราะนั้นพื้นที่ปิดนะคะ ได้พื้นที่ปิด รูปรูปนี้เนี่ยจะได้ว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่สร้างนะคะ ควรจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าในแนวตั้งนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าในแนวตั้ง และพื้นที่นะคะจะอยู่ห่างจากแกนหมุน เห็นไหมคะ ไม่จำเป็นต้องชิดแกนหมุนเลย ไม่ว่าคุณจะเป็นแนวไหนก็ตาม แต่เนื่องจากว่าคราวนี้เป็นเชลนะคะ เป็นเชล เพราะฉะนั้นการหมุนจะต้องขนานกับสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะต้องขนานกับแกนหมุน ดังนั้นจึงไม่สามารถที่จะหมุนรอบแกน x ได้ ต้องหมุนในแนวรอบแกน y นะคะ เพราะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าถ้าหมุนรอบแกน y หน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ เพราะนั้นเหมือนเดิม นะคะ มันก็จะใช้สูตรเหมือนเดิมนั่นแหละนะคะ ก็คือมันก็จะได้สูตรออกมาก็คือ delta v เท่ากับ สอง pi rh เหมือนเดิม dx เพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่าเนื่องจากว่ารูปทรงของมันเนี่ยนะคะ มันเป็นรูปทรงที่เป็นตัวนี้ อ่ะ เอามาใหม่ เมื่อกี้นี้นะคะ เราได้ตัวนี้เป็น y เท่ากับ fx เราได้ตัวเนี้ยนะคะ เป็น y เท่ากับ gx โดยที่พื้นที่นะคะ ถูกกำกับอยู่ระหว่าง เอ บี แล้วก็นี่คือพื้นที่ส่วนที่เราสนใจนะคะ ส่วนที่เราบอกนะคะ เราได้ว่าตัวนี้คือสี่เหลี่ยมผืนผ้าในแนวตั้งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นระยะ r ของเขาคืออะไร ระยะ r ก็คือระยะจากแกนหมุน อันนี้คือแกนหมุนนะคะ มาถึงตัวนี้ อันนี้คือระยะ r เพราะฉะนั้นถ้าแกนหมุนก็คือแกน y ระยะ r ก็จะเหมือนเดิมนะคะ ในที่นี้ r ของเราก็จะเท่ากับ x เพราะฉะนั้นคุณได้ละ r ตัวเนี้ยเท่ากับ x ซึ่งถึงแม้ว่าพื้นที่ของมันจะมีความต่างนะคะ แต่ตัวที่ต่างกันจริงๆนะคะ มันจะกลายเป็นค่า h ค่ะ ค่า h ก็คือความสูงของสี่เหลี่ยมผืนผ้าตัวนี้นะคะ เราจะสามารถหาค่าได้จากการที่เอาอะไรคะ y บนลบ y ล่าง เพราะฉะนั้น h นะ h จะมีค่าเท่ากับนะคะ เอา y บนลบด้วย y ล่างค่ะ อันนี้คือความต่างที่ต่างจากสูตรแรกนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ทำการเอาไปทำการแทนค่านะคะ ใน summation อืม เพราะฉะนั้นแทน r เท่ากับ x นะคะ แล้วก็แทน h ด้วย fx ลบ gx ค่ะ และเหมือนเดิมเพราะว่าเราต้องการทำให้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยมีลักษณะใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุด เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องทำให้ delta x มีขนาดเล็กที่สุดนะคะ บางที่สุด จนมีค่าเข้าใกล้ศูนย์ มันก็จะทำให้พื้นที่นะคะ หรือปริมาตรของรูปทรงเนี่ยมันแนบไปกับเส้นจริงได้ เพราะฉะนั้นถ้า delta x มีค่าเข้าใกล้ศูนย์ n ตัวเนี้ยก็จะต้องเข้าใกล้ infinity เพราะฉะนั้นนะคะ โดยความหมายของมันก็คือเป็นค่าของการ integrate นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจากสูตรว่าอะไรนะ เมื่อกี้นี้ก็จะได้เท่ากับ สอง pi integrate rh dx ใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะได้ว่า r ก็คืออะไร r ก็คือระยะจากแกนหมุนจนกระทั่งถึงเส้นโค้ง เอ่อ ถึงสี่เหลี่ยม เพราะฉะนั้นนั่นก็คือ r เท่ากับ x ในขณะที่ h นะคะ ก็คือความสูงของทรงกระบอกหรือความสูงของสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเอง ก็จะได้เท่ากับ y บนลบ y ล่างนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้สองตัวนี้ออกมาแล้ว ไม่ว่ารูปทรงของพื้นที่จะเป็นอย่างไรก็ตามนะคะ แต่สูตรยังคงยึดอยู่ที่ r และ h เสมอ เพราะฉะนั้นนิสิตจะมีความสับสนกันระหว่าง r นะคะ สองตัวด้วยกันก็คือ r ที่เป็นมาจากจาน H กับ R ที่มาจากของเชลนะคะ ให้ยึดไว้ว่า R คือระยะจากแกนหมุนจนกระทั่งถึงจุดที่เราสนใจ เพราะนั้นมันก็คือขึ้นอยู่กับว่านะคะ รูปแบบอันเนี้ยมันเป็นของอะไร รูปแบบจานหรือรูปแบบของ เชล ถ้าเป็นรูปแบบของเชลนะคะ มันก็คือคุณสร้างสี่เหลี่ยมผืนผ้าขึ้นมาก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนอะไรของคุณก็แล้วแต่นะคะ แต่มันจะต้องขนาดแกนหมุน จากนั้นหาระยะห่างนะคะ จากแกนหมุนจนกระทั่งถึงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ตัวนั้นก็จะเป็นระยะ R ของเชลตลอดนะคะ ส่วน H ก็เหมือนกัน H ในที่นี้ไม่ต้องสับสนนะคะ คุณสร้างสี่เหลี่ยมผืนผ้าออกมาได้เท่ากับเท่าไหร่ H ก็คือความสูงของสี่เหลี่ยมผืนผ้านั้นๆ นั่นเองนะคะ ไม่ว่ามันจะชิดแกน x หรือไม่ชิดแกน x มันจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างเส้นไหนนะคะ ก็คือเป็นความสัมพันธ์เดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างกันนะคะว่าถ้าเกิดว่าเป็นวิธีแบบเชลเนี่ยนะคะ เราจะสามารถหาค่าของมันได้ยังไงนะคะ วิธีการดู R วิธีการดู H ของมันนะคะ